ปาด มางามแต่บาดเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออเปียดเปียด
พบกับช่องโจ้โลกจำ
มื้อนี้มีเมนูหยังเธอ
ซัวสิได้กิน
เหยียบขากันตายตะ
ขากันตาย
อืม ปาดกระปุ่นไหม ใส่น้ำจากบาทกันเด้อพ่อพี่น้อง
ข้าวปุ้นน้ำยากบ
กระปุ่นน้ำยากบครับผม เขาเคยกินบ่ปะ ผมเคยกินแต่น้ำยาปลาไหม
เคยอยู่ แต่ว่าตัวว่าเป็นน้ำยาป่า
ตัวว่าเป็นน้ำยาปลาได้ออกมาลองเฮ็ดแบบกบกันทันดอก
โอ้ยเสือสิได้กิน เกือบกบได้ใส่เลือดพร้อม
ลืมแต่ละลืมลืมสวัสดีครับ
ได้เหรอใช่
พอกันกับช่องเตรโลกจำเหมือนเดิมนะคะอุ้ย
มันนี่มาแบบทุลักทุเลแน่
จะใส่หลายนะตัวเองนะ เขาจะเผ็ดครับ ช่วงนี้เขากับที่มีแบบ พูดนะครับยอดปลานินซีพี่มาขาย <laughs> ดีตะบโองเด้อโองก็ปันมาอันกุแรกมาเนี่ยใครอยู่ ครับ
เออเออ
เอิ้นเอาพวกเอาครับ อ่า
โอ้
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับเด้อมื้อนี้เรามากินข้าวปุ้น
ปลานิ่นเด้อค่ะปลานิ่น กดติดตามปลานิ่นเรา
ครับวันนี้ก็พอกันก็ปั่นหนึ่งกิโลละหกสิบบาทครับ อืม
ย้ำเขามาเจ้าของเขาหันมาหันหน้าใส่กัน
หรอมันจะกินปะทะปะทะกันเหรอ
เออ
มื้อเช้าบ่ได้อาบน้ำครับมีแต่คนมาหนาคือดำแท้นะคลิปมื้อเช้า
อาบน้ำเร็วค่ะนี่ตอนนี้ท่าร้องพื้นไปสามสั่นแล้วค่ะ
ครับ อาบน้ำแล้วก็หน้าดำคือเก่าครับผม
อย่าฝ่าเว้า
เพื่อขายโอ่งบ่
ปานินซีพีว อ่าพวกโจที่กินเป็นตะเสียแต่เข้มบ่
อื ม อืม เฮ็ดแซ่บมื้อนี้
แสบตัวบ่ใส่น้ำปลาเนาะ
อืม กูนึกว่าแก้วรุด อ่ามาเด้อครับมาเด้อ
แซ่บแซ่บ
อืม
มีใส่ตากูซะเนาะ
แม่กินคำใหญ่เลยเหรอ
ค่ะเอามันเป็นอิหยังคือรถมื้อนี่ ตอนกูบ่จับกูบ่ถ่ายกล้องแล้วมันเป็นจังไดรถคือบ่มีผ่าน
การกูบ่
บ่ถ่ายกล้องเป็นหยังคือนั่น
เมิดมือ เมิดมือบ่มีรถผ่านเด้ แต่ว่ายามถ่ายคลิปปุ๊บนี่จักเสียงนั่นเสียงนี่มันคือเข้ามาดีแท้
อืม อ
อืมื
ม
มาพี่เริ่มเห็นมานั่งข้างหลังแม่ก็ได้ผลๆไปนั่งเก้าอี้ไป
นั่งถ่ายเก้าอี้เด้อ ลูกสาวกินบ่เป็นมาซั่นเนาะ
ป้าได้กินคือหมาแต่ว่าบักแอบนะ
มาเด้อครับกระปุ่นกระปุ่นน้ำยากบกระปุ่นนั่นเพิ่นว่ากระปุ่นหยังกระปุ่นน้ำยาลาวติ
อืม โอ้ที่ถูกไหม
อืม
อยากกินกับไปใส่ออเดอร์จ้า
พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมอยู่โคราชไฟดับพี่อยู่สารคามพี่ เคยก็เงือดอยู่
ไฟดับใจดีค่ะพี่น้อง
แดดก็แห้งแห้งมื้อนี่ไฟก็ดับจักสิว่าจังใด
เอ้ยเหมียบไปใส่
อืม
ไม่กินข้าวปุ้นเลยเหมียบ
แซ่บมาเด้อครับเด้อแซ่บๆ
อือหือ
ปาดเอาอีกแล้วบ่
เอาอีก เบิ้ล
ปทุมราชบ่ เอากูเว้าผู้เดียวอยู่แล้ว
มุกไปหาพาเพิ่นเกียรติ
อืม
ยังหยำแห้งแล้วมันดีขวากระดูกกบเลย
อืม ว่าจะไปเล่นเกมกับร้านมื้อก็ บ่ได้ไปจ้อย อยากกระปุ้น
อร่อย
อืมอร่อยมากเลย
บ่เผ็ดแห้งมันบ่
อืม
พอกิน
อืม
อือหือ
อืม
อืมเล่นเป้งเล่นเป้ง
อืม
กินก่อนนะ
นี่แหละกระดาษเช็ดชูไหม
เสือที่ดีนี่เอง
อืมเสือเอง ขอบคุณเจอุ้มครับ ที่บริจาคเสียไม่ใส่ กางเกงก็คือกันครับ <laughs> เจอุ้มบริจาคเสียไม่ใส่เนี่ยขอบคุณเจอุ้มมากเลย คอยถือเรียกสุงวดเด้อเจอุ้มเด้อ อย่าไปหาซื้อเด้อเลขใต้ดินนะซื้อร้อยคูณร้อยพอ <laughs> ซื้อเลย
เออมันบ่เคยซื้อได้อร่อยหุ่นร่อย
ว่า
มันจะเป็นพันบุญเด้อกูอยู่บอก
เออเนาะ รอบหน้าบริจาคตู้เย็นกับอันอันเครื่องปั่นผ่ากูได้เด้ออุ้ม
แปดเก้า
ไม่ต้องกินกันเลย
แปดเก้าเด้อเพิ่นอาเจอุ้มว่าอ้าว
บอกยังได้มันก็ถึงเดียว มีจักติ้วแน่
บ้านเขาเอิ้นมือ บ้านเขาเอิ้นติวเด้
โอ้ย
เอาอันน้ำเปล่ามั้งกินนะ
มันบ่ได้เขาเอิ้นมือเอิ้นหยังเขาเอิ้นติ้วนั่นแหละ
มา
พอแล้วพอแล้ว ตอนนี้ก็หอมแซ่บแล้ว
ปาดผู้ใดขึ้นมาเอารูปข่อยรูปติดข้างอันนี้
<laughs> ที่นี่ฝันเพิ่งเตือนนะเนี่ย อืม
ไม่เกี่ยวก็จับยกขึ้นอย่างนี้ อืมกินเลยทีเนี้ย
ขอขวดเลยครับ
ได้ไม่ต้องก้มไง
บ้านๆบ่ต้องเว้าอิหยังหลาย
เออ
อ่า กินแต่ละบักพริกว่าจะกินบักพริกไหม
อืม อืม
กินอ่างก่อนเด้อ
นาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ต่างประเทศหรือในประเทศ หรืออยู่หมองน้ำท่วมบ่น้ำท่วมก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ ผมได้ยินข่าวคนเบิ่งข่าว เครียด ผมเบิ่งข่าวอยู่เห็นว่าน้ำท่วมมันว่าเขื่อนอิหยังก็เฮ้อ เขื่อนแตกบ่ หรือเขาปล่อยน้ำออกหลายคล้ายๆว่าย่านเขื่อนแตกอยู่อิหยังก็เฮ้อ ของอัน ชาวจังหวัดอันนครราชสีมาบ่แม่นบ่หรือโค
ขอบ่อยว่าเคลื่อนแตก เขาเลยว่าอีหยังบุ
บ่
<laughs> เขาหาไม่ว่าเคลื่อนแตกว่าสั่น
บ่
อืม
ขอโทษขออภัยบ่ฮู้บ่ฮู้ศัพท์ดอก
มึงข่าวมือนั้นเขาบอกว่าหามหามว่าแตก
อืมก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนจ้า
เป็นกำลังใจ
โคราชกับท่วมเนี่ย
อืม เห็นเห็นแต่ข่าวนะบ่รู้ว่าอยู่ไสมาเบิ่งข่าวบ่ชัดบ่นั่นปานใดมันบ่ชัดดอก
ชัยภูมิ
บ่กรอง อ่า โอ้เบิดหลายติ้วแท้มื้อนี้
เป็นไงเสน่ห์ไปจวัก
อืม
ผู้ชายรักผู้ชายหลง
เป็นไงครับมาอีกแล้วรถ
ป่า
คือเนื้อกลัว
อืม อืม เบิดอีกแล้ว เยอะติ้วเหมือนกันนะ ขนาดว่าอาบน้ำมานี่ ซ้ำบ่ได้อาบ
เออ ไปบ่มา
วัด เยื่อยั่ว บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ติ้วดอก
ยั่วยั่ววันนี้หูจังหอดยั่วยั่วหอมได้สู
อืม
ไปได้มาตั้งแต่ยั่วยั่วเนี่ย
บ่ยัน หืม
ไปได้มาตั้งแต่ยั่วยั่ว
เห็นช่องอื่นเขาว่ากันเว้านะยั่วยั่วจังซี่นะ เว้านำกันหน้าปะ <laughs> กูว่าแล้วกูว่ามันต้องด่ามากูว่ามันต้องออกกูว่า นี่แหละเป็นแบบนี้แหละ อืม เอ้าผู้ใดนี่อุ้ยเล่นบล็อกอีกโชว์หน่อยดิ คุณป้ากนิกาส่งไหมเหรอคะ เอา ลูกสาวใครมาตอนไทยวะ
มันมาสาธุเด้อได้อีกนะเด้อสาธุเด้อปะนะ
สาธุเด้อได้อีกเด้อพนักงานนะ อืม
ไปสาธุอยู่อ่างน้ำ
อืม
<laughs> ภาษาเด็กหน่อยเนาะ
อืม อืม อร่อยจังเลยเนี่ย ปุ่นเบิดกวนซื้อเด้อ อืม ป๊าด กระปุ่นโลนึง
อืม คันบ่เกรงใจก็ว่าสิกินอีกอยู่
อืม ปิดกล้องแล้วนี่กินต่อได้ไหนแม่นวะ กูอ่านเกมออกได้ปิดกล้องแล้วเพิ่มไปหาหมองนังเย็นๆกินนั่นนี่เป็นแบบนี้นะครับ เอาครับมากินกระปุ่นน้ำกันครับมื้อนี้น้ำปุ่นน้ำยากรบครับพร้อมกับปุ่นน้ำยาเล่า มีผักซี่หอมแล้วก็ผักอีตูระผักอีตูเล่าบอกเขาเอิ่นผักอีตูแซ่บๆครับมื้อนี้ก็เป็นฝีมือของกรอเกที่ให้กินครับปกติที่เข้มมื้อนี้บ่เข้มครับเผ็ดพอดีแล้วครับน้ำก็ไหลพอดีครับมื้อกระปุ่นประมาณโลนึงเบิดเรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมกดติดตามกดติดตามนะครับเด้อต้องโจโลกจำเหมือนเดิมครับ โอเค
แล้วเจอกันค่ะ
อุ้ยเว้าเร็วว่าสั่นเนาะเว้าเหรอไม่หาเป็นโคศกปะ โคศกโคศกเออว่าไปนังครับทำนี่แหละครับผม